Enemies will be eliminated.
The end.
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเซอิน Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนเทคนิคการหาประดับนะครับ ประดับที่ทุกคนแบบอยากได้กันนะครับ ไม่ใช่อันนี้ครับ อันนี้ไก่กา เดี๋ยวให้ดูครับ ติ๊กไปที่อะไรวะ นี่ครับอาวุธนะครับนี่ครับประดับนี่ครับที่ทุกคนอยากได้กันนะครับ อันนี้กับ อันนี้นะครับ ส่วนมากทุกคนอยากได้กัน ทุกคนแบบอะไรนะไปฟาร์มที่ด่านบางคนฟาร์มแบบ อาจจะ มีหลักการนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนอยากได้นะครับ แต่เป็นระดับเดียวกันนะครับ แต่ อันนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เนี่ยตี3ครั้งลด cooldown 1ที่หมายถึงนะครับ skill 1ที่หมายถึงเนี่ยคือ1วินะครับไม่ใช่1 skill นะครับ ที่เขาหมายถึงเนี่ยเห็นไหม เมื่อการโจมตีปกติทุก3ครั้งนะครับ จะได้รับ ลด cooldown 1 skill 1ไม่ใช่1วิเอ้ยไม่ใช่1 skill นะครับ1วิ <laughs> เป็นอะไรที่แย่มากนะครับเอาจริงๆอ่ะ คือใช้จริงแทบไม่ค่อยได้เลยนะครับอันนี้ จะได้แค่พลังโจมตี650นะครับแค่นี้ แล้วก็ อยากรู้กันใช่ไหมครับว่ามันฟาร์มยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะฟาร์ม ก็น่าหลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันอยู่ในด่าน ระดับปกติขึ้นไปนะครับเนี่ยระดับปกติขึ้นไปจะมี rate การันตีแต่ rate อาจจะน้อยกว่าของระดับยากนะครับ แล้วก็ผมยังฟาร์มไม่ถึงยากมากนะครับ ยังฟาร์มได้แค่เนี่ยยังถึงแค่ยากธรรมดานะครับเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ไหวเท่าไหร่นะครับ คือพลังยังไม่ค่อย ยืนได้นานขนาดนั้นนะครับจัดทีมมาดีแค่ไหนก็ ตอนนี้ที่ประดับที่ผมจะได้ก็คือประดับที่ด่าน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มให้ดูนะครับ คืออันนี้นะครับว่า ระดับยากกับระดับปกตินะผมจะฟาร์มไว้เอาสัก อย่างละ500แล้วมั้ง500มันเยอะไปหรือเปล่า500เอาอย่างละ500แล้วกันนะครับ ผมจะฟาร์มทิ้งไว้เอาอย่างละ500เลย ผมจะฟาร์มทิ้งไว้ นี้500แล้วก็ เทียบกันนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เนี่ยเหมือนกันเลยเป๊ะๆเลย มันจะอันไหนมันจะออกดีอยู่กันนะครับ แล้วก็จะบอกมา trick หนึ่งนะครับ trick ที่ผมใช้นะครับ ก็ประมาณว่าใส่ตัวละครที่แปลกๆเข้าไปนะครับ ไอ้ส่วนตัวนี้มันผ่านง่าย ไอ้ส่วนตัวนี้ไม่ต้องใส่ไอ้อะไรมากนะครับ ใส่อะไรก็ผ่านอยู่แล้วมันพลังแค่เท่าไหร่นี่60,000เอง เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ดูนะครับ เอาเริ่มจากอันง่ายก่อนนะครับ ถึงไปถึงอันยากแล้วผมจะ มาพูดอีกทีนะครับ พอมันฟาร์มเสร็จแล้วมันได้อะไรบ้าง จะหมดไปกี่หน้านะครับ เดี๋ยว เอาอะไรดีว่าวิธีจัดทีม เอาตัวไหนดีว่าใส่ลงไปให้มันจบไวๆเลย เอาเป็นเลเซลมันคุณใช้บ่อยแล้วโอ้โหเลเซลแล้วเถอะนี่เอาตัวนี้เลยนี่ตัวกากๆเนี่ยสไปซ์นี่มีคนไม่ใช้กันเนี่ย ไม่เอาออกแต่คาริมนะครับเดี๋ยวเอาคาริมออกเดี๋ยวไม่มีตัวฮิว เอาใส่ตัวแทงนี่ตัวทำ damage เรานี่ตัวทำ damage นะครับเนี่ยไปสับของกันคราวนี้เรากวนตีนนะครับเหมือน GM มัน ทำให้ GM รู้นะครับว่านี่สับของมาเลยเนี่ย ตัวไหนอีกตัวนี้ แล้วค่อยไปสับของกลับนะครับเราก็สับของใช้ไปก่อนนี่เอาของเดรอนมาเลย เป็นไงครับแค่นี้เราก็จะตีแรงก็โทษแล้วอันนี้ก็ สับของของใครมาว่า เดี๋ยวติดตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้ใส่ค้างไว้พอดี มาครับก็จะประมาณนี้ครับทีมก็ มันน่าจะผ่านง่ายๆนะพลังพิเศษยังไงก็ผ่านอยู่ดีนั่นแหละเดี๋ยวฟ้าไปดูนะครับเอา เริ่ม เดี๋ยวมาดูกันครับดูก่อนว่าจะผ่านยังไงผ่านไหวไหม มันก็น่าจะผ่านง่ายๆแล้วครับใส่มาขนาดนี้แล้ว นี่มึงใส่ไป นี่มึงโอ้โหเคลียร์คลิปอย่างเร็ว คลิปบางหรือกูเก่งเนี่ย นี่ครับก็กระตุกนิดหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตัดไปตอนฟาร์มเสร็จเลยแล้วกัน เอาละครับคราวนี้เราก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูกันที่ item แล้วเราได้อะไรกันบ้าง นี่ครับ item ของระดับปกตินะครับระดับปกติจะได้ประมาณนี้ก็ ทองอีก500,000นะครับเนี่ย แล้วก็แผนที่ใช้ไปนะครับแต่ก่อนมี 1,500 นะครับเหลือเนี่ยเหลือ 1,000 1,000 1,000 นิดๆนะครับ 1,000 นั่นแหละ ก็ได้ประมาณนี้แล้วก็นี่ก็ปกตินะครับนี่ก็ได้ตามปกติก็รับทั้งหมดไปก็ได้ทอง 450,000 นะครับ แล้วก็นี่อีก เพชรอีกนิดหน่อยนะครับจำไม่ได้ละไวเกิน ประมาณนี้นะครับ ของก็จะเป็นประมาณนี้แค่นี้จริงๆนะครับเนี่ยมีอันนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับน่าจะไปย่อยทิ้งเพราะว่ามันเป็น ของป้องกันนะครับใช้ไม่ค่อยได้ของไม่ใช่ป้องกันป้องกันใช้ได้อยู่อันนี้บล็อกครับบล็อกใช้ไม่ค่อยได้นะครับยังไม่มีตัวที่ใช้บล็อก ป้องกันจะเป็นคุ้มกว่านะครับแบบรูดี้อะไรประมาณนี้คุ้มกว่า แล้วก็หินแดงครับก็ตั๋วนิดๆหน่อยๆครับอันนี้ตั๋วรูนโอเคอยู่ แล้วก็ หมดประมาณนี้นะครับเราจะไปต่อกันที่ ระดับยากนะครับคราวนี้ ถึงตอนเที่ยงพอดีนะครับวันนี้ โอเค อันนี้เราก็จะไปสู่ตัวระดับยากนะครับคราวนี้ เนี่ยตัวระดับยากครับตัวนี้เลย อันนี้ก็เส้นเดิมก็ผ่านนะครับอันที่จริงก็งั้นผมจะไม่ขอเปลี่ยนนะครับมันจะไม่อันนั้นจะใช้เซตนี้ลงไปเลยไม่สนนะครับ ไม่แพ้อยู่แล้ว ครับแต่จะนานหน่อยนะครับตัวนี้ ก็กดฟาร์มเลยครับ ตัวนี้ก็จะเหลือ1,000 1,000 1,000 เอ้ย100 500เหลือ505นะครับจะเหลือ505เดี๋ยวมาดูกันนะครับจะได้อะไรบ้าง มาดูกัน ผมก็จะขอตัดไปตอนฟาร์มเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ คือในจังหวะที่ผม เผลอกดออกนะครับ อันนี้จริง มันมี500นะครับ แต่ว่าผมเผลอไปรับในร้านค้าตอนเที่ยงพอดีนะครับ เป็นเวลาเป็นตอนเที่ยงพอดี ผมก็เลยเผลอไปรับมา มันก็เลยต้องเหลือ600นะครับ ของที่ได้ผมก็จะอธิบายในปานนี้นะครับว่าก็มัน มีที่ผมไม่ อันนั้นออกไปนะครับ ผมเผลอกดรับไปแบบไม่ได้อัดไว้นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นของเก่าที่ได้จากนั้นนะครับ ส่วน2อันนี้เป็นของที่ได้มาใหม่นะครับ ส่วนประดับก็ไม่มีนะครับ ก็มีแต่ของพวกประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีแหวนเนี่ยได้มาใหม่ เป็นของอากาศนะครับ อันนี้ก็ส่วนทองก็เพิ่มขึ้นมาก็800,000นะครับ หลังจากตัวก่อนมันมีแล้วล้านหนึ่งนะครับ มันเพิ่มขึ้นมา890,000นะครับ แล้วก็จะไม่รับจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเท่ากันนะครับกับตัวที่แล้วเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยจะเท่ากันเลย ไม่เท่าเนี่ยอันนี้มากกว่านิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีฟาร์มค้างอะไรบ้าง เมื่อกี้นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ของก็ไม่เกินกันมากนะครับ อันที่จริงก็เนี่ยจะห่างกันตรงทองนะครับ ใครที่คิดว่าของมัน rate มันต่างกัน ถ้าของก็มี2อันนี้ครับ มันอาจจะ rate มากกว่านิดหน่อยนะครับ แต่มันก็ไม่เกินกันมากหรอก สำหรับใครฟาร์มนะครับ ส่วนไอ้พวกประดับแบบนี้นะครับ มันออกยากนะครับ ถ้าที่ผมลองสูตรมาครับ ก็ ประมาณว่าสับตัวละคร สับแผนที่สับรูปแบบนะครับ ลองสับดูนะครับ ลองสับดูใส่รูปแบบเดิมๆบางทีมันก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลาที่ผมฟาร์มได้นะครับ ประมาณ5โมงเย็น เดี๋ยวตอน5โมงเย็นเดี๋ยวผมมาฟาร์มให้ดูอีกอันหนึ่งดีกว่า อีก500สุดท้ายผมจะฟาร์มตอนช่วง5โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันได้หรือเปล่า ประมาณเวลาว่าจะถึง5โมงครับ แต่เอา4โมงไปก่อนนะครับ4โมงครึ่งนะครับ ประมาณเวลาประมาณ4โมงครึ่งนะครับ ถัดมาจาก ตอนบ่ายกว่านะครับ ตอนมาตอน4โมงครึ่งแล้วกัน เราจะมาทำการฟาร์ม500คัมภีร์ที่เหลือนะครับ มาดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า ผมจะขอฟาร์มเป็นระดับยากแล้วกันนะครับ เพราะว่าคือฟาร์มระดับปกติแล้วเทียบทองกันนะครับ คือทองมันจะได้ห่างกันประมาณ300,000นะครับ และทองจำเป็นต้องใช้อยู่นะครับ ก็สายฟรีนะครับ ทองก็ยังจำเป็นอยู่ ทรัพยากรค่าจำเป็นนะครับครับผมจะขอเปลี่ยนทีมนะครับ ผมจะขอเอาทีมใหม่ลงนะครับคราวนี้ นี่เป็นการคล้ายๆการ reset นะครับ เอาใส่ในตัว damage ให้มันจบเร็วๆเลยนะครับ เอาเดรอน เอา
私と戦うつもりかしら。
นี่ลง เอายอนฮีลงนะครับ เอาแบบให้มันหายเร็วๆไปเลยนะครับ เนี่ย
私と戦うつもりかしら。
แล้วค่อยไปสับ item เอา ขอสับ item กับ เอาละครับทำการสับ item เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ พลังรวมก็ได้อยู่ที่125,000นะครับ700นะครับ ประมาณนี้ ผมจะปล่อยฟาร์มทิ้งไว้นะครับ เนี่ย จะเริ่มเนี่ย ผมจะมาดูกันมันจะได้หรือเปล่าประดับที่อยากได้นะครับ
ครับผมก็จะขอตัดไปตอนฟาร์มเสร็จนะครับผมจะฟาร์มหมดเลยนะครับคัมภีร์เนี่ย หรือว่าเหลือไว้ดีกว่า อ๋อผมจะถ้าหมดก็จะหมดเลยนะครับถ้าไม่หมดก็จะเหลือไว้นะครับแต่ผมขอดูก่อนแต่ ใช้เกิน500แน่นอนครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่า
หลังจากที่ฟาร์มไป600คัมภีร์นะครับผมก็ไม่ได้อะไรเลย เนี่ยมันเดิมแบบของเห็นไหมไม่มีอะไรเพิ่มเลยนะครับเนี่ยของแดงไม่มีอะไรเพิ่มเลยมีแต่ของฟ้านะครับ ที่จะหินเพิ่มนะครับหินเพิ่มมา2ก้อน คือที่ผมฟาร์มไป600นะครับอันที่เมื่อกี้ที่มันยังเหลืออยู่นะครับอันนี้มันผมรับมาตอน 18 นาฬิกานะครับเนี่ยเป็นเวลา 18 นาฬิกาแล้ว ผมฟาร์มตอน5โมงนะครับ มันก็ไม่ได้นะครับไม่ดีเลยละไม่ใช่เวลานะครับ ก็ไม่ได้เหมือนกันถ้า มันก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะขอ คลิปนี้ถ้ามันจบแบบนี้ก็จะดูจะจืดไปนะครับเดี๋ยว ผมขอฟาร์มแบบให้ดูนะครับแบบ เอาอันนี้เลยแล้วกันเนี่ยผมขอฟาร์มตัวนี้เลยกันครับเวลา 18 นาฬิกานะครับตัวนี้ แล้วทีมน้ำใสเป็นทีมแบบ เอาไหนดีว่าเราต้องใส่ตัวแปลกๆเข้าไปหน่อยหรือเปล่า เสริมสร้างความกาวเหมือนเจียมแบบให้เขาตัวกากๆนะครับเหมือนเจียมมัน อาจจะมีผลก็ได้นะครับว่าทำให้เราแบบได้ของดีๆนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อของผมนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนั่นแหละเดี๋ยวลองทำให้ดูครับเผื่อมัน work เอาลองฟาร์มดู ผมจะให้ดูนะครับว่าฟาร์มมันเร็วแค่ไหนผมจะฟาร์มสัก40คัมภีร์แล้วกันนะครับ40คัมภีร์เขียวแล้วกันนะครับ ฟาร์มดูนี้ ครับ ไม่น่า จะถึงมากนะครับมันน่าจะแป๊บเดียวตายแต่แล้วแป๊บเดียวนะครับดู นี่อันเดรอนเป่าทีเดียวตายนะครับประมาณเกือบ30วิแค่นั้นนะครับ เสียไปแล้ว เอาละครับผมก็ทำการสุ่มมาจนสุ่มที่อะไรล่ะก็ทำการเล่นมาจนถึง เหลือ332ใบเขียวนะครับเนี่ยคือหน้าที่2มาดูหน้าแรกนะครับ ปั๊บ ลบเกมทิ้งเลยครับ มึงเสื่อมเกิน มีแดงแค่ถุงมืออันเดียวนะครับเนี่ย ถุงมือของไอ้เลเวล skill นะครับอันนี้อันเดียวเลย ไม่มีอันอื่นแล้ว เนี่ยครับ แต่ว่าไอ้ แล้วก็ อันแถมให้คนดูแล้วกันนะครับเนี่ยมี 1,100 ไอ้เพชรพอดี100 รูบี้พอดี เดี๋ยวขอมาสุ่มอันนี้ครับอันนี้ได้จะขึ้น80แล้วอ้าวสุ่มแม่งไปเลยตรงนี้แหละมาดูนะครับจะได้หรือเปล่ามาปิ้ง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  กดข้ามแม่งเลยไม่มีอะไรละ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้า ใคร สนใจก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาก็เป็นคลิปเกี่ยวเกมพวกนี้แหละครับ ได้ต่อหน้าต่อตาเห็นแล้วของมันขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้นะครับถ้าใครอยากสนใจก็ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป เดี๋ยวขอเก็บคัมภีร์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำคลิป ฟาร์มทุกๆชั่วโมงนะครับสัก 200-300 คัมภีร์ต่อชั่วโมงแล้วกันเดี๋ยวจะทำ24ชั่วโมงเลยผมจะตื่นทำตี 1ตี 2ตี 3เลยนะครับจะทำให้ดูเลย ว่ามันเป็นยังไง